เออโต
อืม
แกได้ว่าพากันไปใช้นะบาสิพงก็ได้
อ้าว สบายดีกับ
เจ้าสโอ้
ชิโร่
ป้าทางน้องเฮากับพี่น้องเอ้ยโดยจนชิล่มมาสั่นตกหันกับพ่อแห้งแล้ว
สบายดี เนาะ จะล่มเมื่อกี้เนี่ย โอ้กับตกหนึ่ง
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาวบุญตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป้ามื้อนี้สาวบุญตากามาหาแม่ปุ้งเฮาเนาะ ก็คือสาวดาวันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญตาก็ลองขอโทษขออภัยเพราะว่ามื้อนั้นก็ว่าดาวัน เพิ่นมาซื้อดาวันมาซั่นเนาะเพิ่นเป็นจังได๋ขอลูกขอเต้าแล้วบ่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็รถเข้าไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปพุ่นน่ะเห็นคนน้อยเฮากับแม่ กับน้องเมยพุ่นน่ะ
โดย
เกิดลูกแล้ว
ยัง
โอ้อันน่ะยังก็สาววันเนาะ
สวรรค์
ดาวัน
สาดาวัน
สบายดีละ อันนี้คือน้องผิดบ่คอยกับเห็นเพิ่นครั้งแรกได้นี่
แม่น
ป้าผู้จบผู้งาม จ้าเอไม่ยิงแน่เนาะลูกเนาะ
แม่น
จักเดือนก็
4 เดือนปลาย
4 เดือนปลายพอดีเป็นตาแพงแต่มุกตะมิก
โดยขออนุญาตเจ้าเป็นพี่น้องกันบ่กับเรา
โอ้
เป็นหลาน
เอา เจ้าอันบ่ สาวดาวันเนาะ
โอ้โดยโดยโดย
ไปสาทางเอื้อยสิได้ไปหาทางเพิ่นกันเด้อสน้องหลาเด้อ
โดยโดยไป
จ้า สบายดีลูก
สบายดีโดยโดยโดยไป
โดย
โอ้เอ้า
ป้าหนทางนี่ก็บ่ธรรมดาได้เนาะ ว้ายพี่น้องตกใจลุงไงสบายดีลุง
สบายดี
ผู้
สบายดี
โต
อืม
แกได้ว่าพากันไปใช้นะบาสิพงก็ได้
อ้าว สบายดีกับ
เจ้าส
ชิโร่
ป้าทางน้องเฮากับพี่น้องเอ้ยโดยจนชิล่มมาสั่นตกหันกับพ่อแห้งแล้ว
สบายดี เนาะ จะล่มเมื่อกี้เนี่ย โอ้กับตกหนึ่งแห้งเปียกเลยสบาย
แม่นแม่น โตไปซะ
ไปไป
ไปหาทางน้อง ดาวันก่อนพี่น้องเอ้ย
บาย
แต่แม่ลูกอ่อนนี่เนาะ
แม่น
เออ
สบายดีเลย
สบายดี
3 เดือนเอ้ยบุญตาอ๋อ
แม่ จะมั่มอยู่เนาะ
แม่นพี่ไหลกระโตเนาะ
มาแต่เล่นมาเอ้ยบ่
เออ
โดยโดยป้าถ้าเข้ากันกลับไปหาเอ็มก่อน
โดยป้าจ้า ให้เพิ่นนำก่อนพี่น้องกินนี่เพิ่น
เป็นลบ
<laughs> เกือบจิล่ม แม่นอ่ะคนทางก็ถือว่าลำบากได้นี่เนาะรถเฮาก็
แม่น
จอดไว้ข้างนอกก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้าไปนี่ก็คือ
ป้าบ่คือถ้าเอื้อยเพิ่นสิเกิดลูกก็คือว่ายากเติบเนาะเอ้ยบุญตาเนาะเพราะว่าทาง
ยากเติบได้นี่ มีแต่ย่างไปได้เนาะ
แม่นต้องย่างคือรถอยู่ปากทางพุ่นแหละ
แม่นแม่น
เพิ่นนะเขาบ่โอ้
ป้าโตลูกหลานเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วไปน้องเมย
จ้ะโดยโดยโดย
เข้ามานํกันได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ
โอ้อันทางเฮือนเพิ่นบ่เอ้ยบุญตา
โดย
ไปน้อง
โว้
มาครั้งแรก
ใครมีของค้างขึ้นบ่ได้เอ้อ
อ้อหดแล้วบ่
เฮือนซานเพิ่นกับ
เอ้ยบ่หยอกกัน
พี่น้องเอ้ย
คอกแบ่เพิ่นก็มีทางลำกันเนาะ
ไปขอ โอ้สบายดีไหมยาย
เออสบาย
โดย เด้อเป็นจังไดใกล้ละบ่
ใกล้แล้ว
โอ
ใกล้แล้วเป็นจังไดเอ้ยเจ็บบ่หรือว่าจังไดเนี่ย
้
บ่ได้เจ็บมันออกไปยากอยู่ยาก
โอ้มัน
โอ้
จำยำได้ที่ออกก็จะ
ใกล้สิเกิดแล้วเนาะ
บ่ เพิ่นว่าวันที่วันนี้เท่าไหร่ก็กลายได้เด้นี่มื้อนัดนี่
แล้วก็สิมีวันที่2เดือน10เพิ่นเว้า
โอ้ที่2เดือน 10
หมอบ่คือกันแต่ละหมอ
จะไปหาหมอใช่เอ้ยแบบล่าสุดนี่
ไปทานบุญโฮม
โอ้ทันมันโฮมเพิ่นบอกวันที่หยัง
ท่านห่วงว่าเท่าไหร่ก็
ทานบุญโฮมนะไปเมื่อเช้านี้ว่าวันที่เดือน10วันที่20
เดือนหน้าพุ่นเด้อนี่เอ้ย
เดือน10วันที่20
โอ้เดือนหน้าแม่นแม่น
เดือน10วันที่ 20 เดือนหน้า ก็คือโดนเติบเลยจ้ะค่ะเป็นเดือน10
โต แม่นแต่เก่าเพิ่นก็บ่พลาดเนาะ
เนาะ
แต่ก็ไปรอบแรกเพิ่นก็ว่าวันที่2เดือน10
อันนี้เราต้องเอาตัวแรกๆเนาะ
น่าสิเป็นมัน แม่นตัวแรกเพราะว่าถ้าไปอีสิเบียกเบียกเบียกแน่นอน
ตัวแรกเราฝากท้องอะไรล่ะ
ที่2เดือน10ตอนแรกๆ
แม่นเนี่ยวันที่2เดือน10 นี่แหละ
น่าจะเป็นนินที่สองนี่แม่นแหละ
แม่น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 
เพราะว่าท้องน้องเพิ่นก็โอ้
ใหญ่
ใหญ่เด้เนาะ
โดย
คือจะไปเมื่อวานเนี่ยน้ำหนักของเด็กในท้องจักโลเอ้ย
บ่เห็นเพิ่นบอกหยัง
บ่สิมีอยู่ในใบบินนะ
บอก
แม่น
มีแต่เบิ่งบ่เป็น
เบิ่งบ่เป็นบ่เอาสิเบิ่งให้แล้วสิเบิ่งให้
เออยาดอกมีแต่รวมน้ำหนักอันว่า เพิ่นเองหั่นแหละเนาะ
แม่นแม่นละสิเบิ่งให้
เอามาลุงใหญ่มานั่ง
โดยโดยโดย
สิเบิ่งให้หลังไมค์ให้ก็ได้จะเป็นจังได
โดย
สบายดีเนาะ
จักเพิ่นว่าอีหยัง
<laughs>
จักมื้อใดสิออกเพิ่นว่าบ่ฮอดมื้อก็บ่ออกแล้วใหญ่เอ้ย
เนาะ
แม่น
นั่นนี่แหละ
ผู้หญิงคือผู้ชายเอ่ย
โดย
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้ก็คือว่าน้ำหนักก็สิหลายแล้วนี่ค่ะท้องใหญ่ซ้ำ
เนาะ
ก็คือใกล้ใกล้สิเกิดนี่นะประมาณทิศนี่จักเนาะ
ขออนุญาตเด้อถามขอถามเฮาก็เป็น
อีกบ่โดนบ่นานดอกเนาะน้องหลานเนาะ
แม่นแล้วเราก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นจะได้เห็นหน้าลูกเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่นสิได้เห็นหน้าลูกเพิ่นถ้าว่า
แม่น
ลืมตาดูโลกเนาะเพราะว่าอ้าตุบ่ได้ว่าแต่หยังในช่วงนี้
แม่น ฝนก็พอแห้งสิมานี่เนาะ
พาได้ ทุ่มทุ่มเลยลุงใหญ่เอ้ยสิเมื่อได้บ่เฮา
เอาขออยากถามเอื้อยคือแต่คือทางแบบฝนตกนี่
ยังว่า
ทางเฮือนเอื้อยนี่ หัวบ่คืออยู่ยากแม่นบ่
ใช้จะเจหลุดกันเลย
โดยหัว
โอ้ นอนในนี่แม่นบ่
ใช้จะเจหลุด
หึ
หาหยังได้สิขับรถบ่บาด
เจรถน่ะ
<laughs> เดี๋ยวหาขับรถแล้วบัดนี้ โอ้ คือเพิ่นนี่ก็นอนในนี่เนาะ
แต่ช่วงที่ประคับหลุดตะขี่ก็ยังไม่ยังตก
โดย
โดย
ขี่กะย่านบ่แม่
ไปมาคือสิลำบาก
ย่านเลย
โอ
เลยเนาะเพราะว่าท้อง้เอื้อยก็ใหญ่ขนาดเนาะ
ทางเป็นคู่มือนี่แฮงบ่จะช่อนควาย
โดยแม่นอยู่
แม่คือทางเอื้อยก็ได้กินหือกินยาไปตามหมอเพิ่นอยู่บ่
เห็นยันคือเขาอันนี้บ่ตกหลุดตกลางแข่งหักขาขาด
มีแต่ยาหลดเป็นแดง
แม่นคือเจ้าไปไสก็มีแต่ย่างแล้วหั่นเนาะ
โดย
บ่ได้ไปใส่อยู่นี่นั่น
แต่เอื้อยไปฝากท้อง
โอ
นาก็จนลืมเลย
ทุกเดือ้นแม่นบ่
โดย
โอ้
ลูกหลานว่าไปแม่เฒ่าไปมานาบ่คือบ่จักทางนากูนี่
แล้วต้องว่าแต่เอื้อยทั้งท้องมากเอื้อยเตรียมหยังมาเบิดเลยบ่
ขออนุญาตถามทางแม่เพิ่นก่อน เจ้าเป็นคนบ้านใดบ้านนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มีผ้าอ้อม
เลยบ่
บ้านโคกบาวาย
ป้าสัมโพลุงใหญ่
แต่คือถ้าเฮาก็ขออนุญาตถามเลยเนาะคือทางเอื้อยนี่เลิกลางกับผัว
เพิ่นเป็นคนโคกวาวายว่าซั่น โอ
เอื้อยเนี่ย้พอหูบ่ได้
เจ้าหั่นใด
โดย
อ้า
ไปโดนเติบแล้ว
บ่ได้ฮู้ได้ เจ้ามาอยู่นี่โดนแล้วบ่แม่
สงกรานต์
สงกรานต์นี่ก็ประมาณ
หลังสงกรานต์เลย
อยู่ตา
หลังสงกรานต์ประมาณ 4-5 เดือนเลยเนาะว่าสิ
มาชื่อหน้าแต่เจ็ก คือภาษา
น่าแต่เจเคียงนะ
ฟังเนาะ
งาน
แม่นนี่ล่ะ
เจ็กอันนี้แล้ว
สงกรานต์บ่
แม่น
เจ็กบันโขกไง
แม่นๆ
ก็ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละเนาะ
โอ้ไผ
แล้ว
โดย
ก็เอื้อยประมาณ
คือ
บ่ฮู้ดอก
ถือพาอยู่ประมาณ
สิบ่ฮู้ดอกเนาะ
แม่นอยู่
2-3เดือนเนาะ
โดย
โอ
โอ้แต่เพิ่นก็ยัง
เราอยู่แต่ดนนะ
้
เลิกกัน
มาโดนแล้ว
แต่เพิ่ง
สาเหตุเพิ่นไปจั่งใดจั่งว่าเลิกกันเด้อ
แต่ได้ลูกผู้เดียวตัวไอ้ชงมา
เพิ่นมีผู้สาว
อ
โอ้มีผู้
ได้
ืม
สาว
โดย
จนมาฮะ
แต่ผัวเอื้อยเป็นคนบ้านใด
มาได้จะสี่คนค่ะ
เป็นคนบ้านดอนเขียว
บ้านดอนเขียวแล้วเพิ่นไปไทยแล้วเพิ่นไปเลยบ่
โดย
ไปที่แรกอยู่ไทยนำกัน
คนโคกปลาวายไปซั่นเนาะ
อ๋อ
อยู่ไทยนำกันแล้วบัดนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงก็เลยว่าให้
มาอยู่พี่ก็ยังบ่เว้าผู้ทงผู้ไทย
อืม
โอ้ยโมเมนเฮาเชื่อผู้ไทยเนาะที่
เมียน่ะมาถ่ายอยู่บ้าน
โดย
แม่น
ไปไทย
เดือนก่อนแล้วเพิ่นสิมาเพิ่นว่า
แล้วคนบ้าน
โดย
โคกประวายอ่ะ
บ่แล้วแล้วบัดนี้คือสิติดเมีย
มันก็บ่เว้าผู้ไทยแล้วเนาะ
อ๋อ
น้อยแหละติดผู้สาวเพิ่นนั่นแหละเพิ่นบ่มา
โดยฮะ
เอ้ยคือติดต่อกันอยู่บ่นี่ก็
ลมน้ำน้องเพิ่นก่อนบัด
นี่ทั้งผัวก็ฮู้บ่ที่แรกลูกเนี่ยถือว่าคนที่สองนี่อยู่ในถือว่าถือผ้านี่บ่
โดยแม่
อ๋อผู้ที่สองเนาะนี่เนาะ
เอาแห้งนี่ได้เฮือน
สองคนนี้เนาะ
อืม
อืม เออก็คือเห็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาแล้วว่าน้องล่ะ
เบิ่งแน่เฮือนชานก็ได้เบิ่งแน่ มันสิขับมื้อใดเฮือนชานก็ได้
เพราะว่าทางพระอาจารย์เพิ่นให้เงินไปคลอดลูก
โอ
แต่ก็ยังบ่มีพวกผ้าออกผ้าอ้อมยังบ่มี
้ เจ้ายังบ่ได้ไปซื้อบ่
ยังเพราะว่าย้านมันบ่พอค่าคลอดลูก
เออพระอ้อมยังบ่มี
โดย
ก็คือสิยังเบิดทุกอย่างเนาะ
เอา คือว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เก็บไว้ที่ว่าค่าใช้จ่ายในการหาหูหาหมอ
แม่น
แต่ก็ยังขาดผ้าอ้อมเนาะ
โดย
โอ้โดยอะ
เครื่องใช้ของเด็กเนาะ เครื่องเกิดยังหมดเพิ่นว่า
ขาดป้อมก็คำมันไวก็มันออกไวก็อึดเชื่อขาดเนาะ
ออกไว้ก็
อ๋อเสื้อขาด
เสื้อขาดก็แม่นกับน้ำแพทย์น้ำหมอหั้นแหละเนาะแต่ว่ามันก็ต้องใช้
<laughs> แม่น
เออเขาเอา
จ่ายเพิ่มขึ้นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โอ
นั่นเพิ่นเอาให้ก่อนเพิ่นช่วยหาก่อนนี่ก็เอาไว้ไปห้องหมอ
้เพิ่นช่วยมาเท่าใดซะน้องล่ะ โอ้5,000ก็หลาย
5,000
5,000
เติบอยู่เนาะก็
แม่น
ตกอยู่ 3 ล้านกว่าเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าก็คือว่าได้พี่น้องเอ้ยข้าวของมันก็แพงเนาะถึงว่าจะได้หลายเนาะแต่เป็นเงินกีบกันเนาะ
เอาแต่อัน
แม่น
เอาไปห้อง
แต่ข้าวของ
แต่ก็
หมอวานชื่อ
มันก็แพงขึ้นเนาะ
แม
นี่ก็มัน 3 ล้าน
่น 3 ล้านบ่
ยังเพื่อสิหารถหารางเขาไปเด้
โอ
คือว่าในเส้น้ทางคือทางน้องเขามากินนี่ก็ป้าลำบากเลยเนาะก็สิได้ย่างออกไปปากทางพุ่นแหล้วกันเกิดกันเนาะ
<laughs> โอ
โด้ย
ยากอีก
แม่นแม่น ถือว่าลำบากพี่น้องเอ้ยทางน้องหวันเฮาเนาะ
<laughs> แม่น
น้องดาหวันเฮาเนี่ย
อืม เหมือนตนเพิ่น
แม่น
จั่งใดก็ฮอดมื้อเกิดก็ คือว่าเนาะเราก็ บ่อยากให้ฮอดมื้ออันฝนมันแดดนี่ใครเอิ้นเนาะคันฝนตกแล้วนี่น่ะ
เนี่ยเจ้ายังบ่ได้รู้สึกบ่แบบมันคล้ายๆว่าท้องเฮาลงแล้วหยังอะเด้
ไปยาก ปั้น แม่น
ปั่นอยู่
โอ้จะมา
เจ็บแบบเป็นพิษ
โดย
สะบั้นดุๆเนาะปั้นดุๆเด้
แม่น ก็ใกล้สิเกิดหั้นเนาะ
ลุกยากไป
แม่น
เนาะเจ็บมาก่อนนี่ก็แต่งเอา
ยาก
โอ้มันช้ำขึ้นได้เด้
อัน ถากระบุเอาฉินเอาแพรมาเช้ามาเช้ากัน
แม่น โอ้เตือนไว้ซื่อๆเตือนแล้วใกล้แล้ว
เออเตือนแล้วค่ะ มื้อใดน้องหลาน
เพิ่นเว้าตอนแรกว่าวันที่2 เดือน 10
บ่แม่นตอนที่ว่าเจ้าว่า
เจ็บท้องค่ะ
เจ็บท้องมือก่อนน่ะ
อ๋อ 3-4มื้อผ่านมาแล้ว
โอ้ยอวยแล้ว
โอ๊ย แม่นประมาณ
แม่น
อีกประมาณแต่ว่าอย่างต่ำสุดเนาะประมาณ5 มื้อ
ก็ประมาณคือน้องเพิ่นว่าแหละแม่นอย่างนั้นก็อาทิตย์หนึงเพราะว่าเอื้อยก็เคยเป็นคือกัน
แม่น แม่น
เอื้อยแฮ่งไปนอนฮอดห้องหมอพุ่น แต่ว่าก็บ่ได้เป็นอาทิตย์พุ่นนั้นน้องล่ะ
แม่นเผื่ออวยเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเตรียมโลดบัดนี้เนาะ
แม่น
เจ็บบัดนี้บ่พลาดได้อบัด
อืม
มีแต่ว่าเป็นห่วงเป็นใยน้องเพิ่นหั่นแหละเนาะก็ไปเกิดก็ ให้ไปโรงหำโรงหมอเนาะน้องหล่ะเนาะ
แม่น
โดย
มันสิเกิดธรรมชาติก็บ่ได้เนาะเพราะว่า
อืม แม่นแม่นมันอันตราย
แม่น
อันตรายแม่นดอก
ย้าน อืม
อืม ทางท้องเพิ่นก็ใหญ่บ่แม่นหยังดอกนะ
แม่นทางเอื้อยก็เป็นห่วงเป็นใยมาเอื้อยก็เลยว่าอ้าวไปแวะเบิ่งน้องเพิ่นก่อนว่าเนาะ
แม่น อืมเกิดแล้วบ่ว่าซั่นนะ
เกิดแล้วบ่ว่าเพราะว่าเฮาบ่มีเบอร์โทรกันเนาะ
อ้าวทางโทรศัพท์เอื้อยบ่ได้มีบ่
<laughs>
นี่มันใช้บ่อยากได้มันเครื่องเก่าแหละ
โอ
โอ้ว่าง่ายๆก็หลายปีเนาะใช้ก็เนาะ
้
โดย
โดยแม่นอยู่เนาะ
อืม ก็เข้าใจทางเอื้อยเพิ่น
อืมโดยก็คือว่ามีแต่รอคลอดนะเนาะ
อืม แม่น ก็คือกับ อุปกรณ์ของการเกิดของเด็กหั้นแหละก็บ่มีเนาะผ้าอ้อมเพิ่นเป็นหยังก็ยังบ่มีอยู่
ทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาก็ทางน้องเพิ่นเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายใน
เออ
แม่น
การเดินทางเนาะ
แม่นคันยาบ่
ดีแล้วล่ะเนาะ
แม่นคันยาบ่ได้
โดย
โดย
ก็ได้แต่ผ้าอ้อมยังไคเนาะ
อืมแม่นแม่น
เพิ่น
พอห้องนี้เราเอาว่าแต่มันออกเขาเอาใส่ให้ในหมอนะ
ผ้าอ้อมก็สำคัญคือกัน <laughs> ก็แม่นอยู่
<laughs>
เนาะ
ให้ออกอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องเสียเงินเนาะ
แม่นแม่นมีอยู่ดอก
แม่น
แม่น
เขาเอาใส่ให้เขาก็ไล่เงินละบาท
ใช้เงิน
แม่น
เจ้า
โดย
โอ
อื้ม
ยากเลยมีแต่แม่เท่าๆจะไปหานี่
นั่งยากได้นี่เนาะ
อยู่ยาก
นอนนอนนี่นอนตะแคงตลอด
โดยนั่นแหละ
อืมนอนหงายบ่ได้เด้
อ๋อปัจจุบันมีแต่นอนเนาะ
สิไปใช้นอนเขาล้อเขาล้อ
เพิ่นสิแม่นบ่ติเนาะจักสิลงไปทางใด
อืม โอ้ยท้องบ่ได้น้อยได้
นั่ง
แม่นใหญ่ขนาดท้องเพิ่น
พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เจ้าก็เคยใหญ่สิอยู่บ่ท้องอันก่อนๆกับน้องละ
บ่คนก่อนบ่ใหญ่ปานนั้น
อื มแต่นี่ถือว่าน้ำหนักเจ้าขึ้นหลายบ่
ผู้นี้
67
โอ้
ปกติได้ตอนเจ้าบ่ท้อง
50
โอ้10กว่ากิโลบ่
ก็ขึ้น10กว่าโลก็สมควรเติบอยู่ <laughs> แม่นเออ
อืมแม่นอยู่เนาะ อืมนี่แต่ว่า ให้น้องเพิ่นคลอดง่ายๆเด้อล่ะเด้อ
แม่น
<laughs> เป็นกำลังใจให้เนาะเป็นห่วงเป็นใยล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าโรคภายนอกเดี๋ยวนี้ก็นะอันมลพิษอิหยังหลายแน่แล้วก็เกิดก็เนาะคือว่าเนี่ยก็ย้านได้พี่น้องเอ้ย
แม่น มีความเสี่ยงอันใดก็
มีความเสี่ยง
แม่น
นั่น
แต่ใดเราก็อยากให้ไปหาแพทย์หาหมอพู้นแหละเนาะเพิ่นจับให้
เลย แม่นแม่นอื
เพิ่นเบิ่งให้ละเอียดหั้นนะ
ม โดย
พอแล้วจ้ะ
โอเคเด้อล่ะเด้อกะเอ้ยก็เป็นห่วงเป็นใยมามื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากคำตัวเอ้ยได้กินอยู่บ่หน่อไม้ไล่ฮะ บ่ได้กิน โอ้ยก็คือ
ยินแต่บักอันนั้นแล้วเอามาขาย
โอ
ลูกจะหน่วย้นี่
โดย ผู้ใดมามื้อหน้าผู้ใดจะซื้อมาฝากเด้อซะเด้อ เพิ่นว่าหากินยากเนาะบ้านเพิ่นเนาะ ทางบ้านเฮาก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าซื้อก็ถือว่าแม่นแม่น
แม่น ก็มื้อตลาดนัดเพิ่นจั่งใดเนาะเราก็
สิได้มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นใหม่เรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ถ้าคลอดก็ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วล่ะเด้อสบายดีล่ะเอ้ยก็สิได้ขอตัวเมื่อเจ้า
โดยสบายดี
อยู่ดีมีแฮง เอาลูกไผซั่นนั่นน่ะ
ลูกเฮานี่แหละ
โอ้ผู้นี้บ่
นี่ได้ลูก
โอ้เอามาสบายดีลูกล่ะ
ว่าแล้วแม่ลูก
สบายดีเพิ่น
แล้วลูกผู้ใหญ่นั่นเนาะ
เฮ็ดหยังอะนะ
เฮ็ดหยังเด้บัดนี้
เว้าบ่เป็นจังนะ
เอาบ่เก่งบ่
เว้าบ่เป็น
เอาเป็นได้เนาะ
เว้าบ่เก่ง
เออว่าบ่เก่ง
คนบ่ปาก
โอ
แต่ก็เราก็เว้าเป็นอยู่เนาะแต่ว่าเราเว้าบ่เก่ง
้โอ้โอ้ เว้านำพ่อนำแม่อยู่
ว่าอยู่คนหมู่ว่าคนหลายนะ
อายบ่ติเพิ่นกันเนาะ
โดยบ่เป็นหยังซะละ
โดย
ตัวเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนขี้อายเนาะผู้
อ่า โดย อ่า
อ่ะโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญตาก็สิได้ <laughs> จบคลิปสำนี้ก่อนเนาะคือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องดาวันในเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้มื้อนี้ทางผู้ใหญ่ช่วยเข้ามา แต่ว่าเพิ่นว่าได้ไว้ค่าใช้จ่ายเนาะแต่ทางผาออกผาอ้อมก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยก็น่าเห็นใจอยู่เนาะ บ่มีเสาหลักในนี่แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็กำลังใจให้น้องเพิ่นนะ ถ้าท่านใดอยากซอยก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะทางสาวบุญตาก็สิยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวบุญตาจะได้จบคลิปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาสาวบุญตาเด้อพี่น้องเนาะอ่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี